ไปกินอะไรนะเซเว่นอะไรกันแล้วได้อิมแพคแล้วชิลเลย
ต่อ ดาวกิน
เออใช่เป็นไงบ้างครับสบายดีกันไหมครับทุกคน
สบายดีครับ สบายดีสิครับ ดีใจที่ได้มา ที่นี่เอางี้ไหมเราแนะนำตัวก่อนไหมทีละคนแบบว่าเหมือนตอนเราเล่นซีรีส์ไหมรับบทเป็นใคร
อ่า
ได้
เออ
เอาไหม
อ่า
อ่ะดีเลยดีเลยได้
เนี่ยเริ่มจากตัวตึงฝั่งนี้ก่อนเลย
ผม ตัวตึง
เสียงสุสายเสียงสุสาย สวัสดีครับกัปตันพิรวิทย์รับบทเป็น โยนะครับ
ให้มันชาร์จนานเลยวะ
เอาพี่กัปตันพี่กัปตัน ฝั่งนู้นก็ได้ ไปอ๋อกับ
สวัสดีครับอ่านนะครับรับบทเป็นขจรครับ
จอหล่อจัง ชมเฉย
เออ อะไรนะจ๊ะ
ไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อนพอ
อ๋อครับผมสวัสดีครับพร้อมครับรับบทเป็นพัดครับ
สวัสดีครับบาบ้าคินครับ รับบทเป็นทิวสนครับ เป็นเป็นรองประธานนักเรียนนะครับ
สวัสดีครับฟอร์ดครับรับบทเป็นน้องปอแล้วกันครับผม
สวัสดีครับวินนี่ครับ รับบทเป็นวินครับ สวัสดีครับสแตมครับ รับบทเป็นแฟนวินครับ รับบทเป็นซาวครับ
แอคอะไรอ่ะเฮ้ยแอคอะไรอ่ะเฮ้ย
อิน character
ตาแอคอะไรอ่ะ
ฮะ
แอคอะไรอ่ะ
ฮะ ทำไม character
ก็ก็คือ อ่าเท่าที่ทุกคนเดาแหละก็คือแก๊งแฟนผมทักเรียนซึ่งรู้สึกว่า พวกเราสองคนอยากอยากพาพวกพี่ๆกลับมามากเลยเพราะว่า หนึ่งก็คือคิดถึงด้วยเพราะว่าคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตของเราเลยก็มีพวกเขาอยู่ด้วยครับ ก็ครั้งนี้ไม่รู้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แต่ว่าก็อยากให้เขามาอยู่ในหนึ่งในความทรงจำของพวกเราสองคนด้วยครับแล้วก็ดีใจมากเลยที่ ทั้งหมดนี้มาเลยนะครับผมก็ อยาก ขอบคุณแหละขอบคุณ พี่ๆทุกคนนะครับผม
ครับ
ใช่ที่แบบ
โอ้ โห
เออ คือถ้าสมมติว่าใครไม่เคยดูแฟนผมนะคือผมอยากแนะนำแก๊งนี้ให้ทุกคนรู้จักมากเลยเพราะว่า พวกเขาทุกคนนี่แหละเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เจมีไนน์โฟร์ทเนี่ยมีวันนี้แล้วก็ได้มาเจอทุกคนขอเสียงปรบมือให้ พวกเขาดังๆ ใช่แล้วก็ฝากติดตามผลงานของพวกเขาด้วยครับ
ใช่ครับใช่
ใช่
ถ้าจะบอกว่าจริงๆ ไม่ใช่แค่เอ่อพวกเราเป็นส่วนหนึ่งจริงๆ เจมีไนน์โฟร์ทก็ทำให้พวกเราแบบเอ่อมีคนรู้จักมากขึ้น มีคนทำให้คนรู้จักเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อย่างน้อยๆในปีหนึ่งเนี่ยก็มีงาน จี เอ็ม ที วี Outing แล้วก็ เจมีไนน์โฟร์ท Concert ที่ผมมาแล้ว ผมรู้สึกว่าผมมีสองงานแน่ๆปีหนึ่งนะ ผมโอเคแล้ว
วันนี้
คือจะเปิดปฏิทินงานว่างแค่ไหนแต่ผมว่ามี จี เอ็ม ที วี Outing กับ
ต่องาน
เจมีไนน์โฟร์ท Concert ทำให้ผมมีงานเพิ่มอีกหนึ่งงานดีใจที่เอ่อน้องยังคิดถึงพวกเราแล้วกัน
วันนี้นี่กล้ามฟีบๆนะเฮีย
กู ก้าวกูไม่ได้ฟีบกูยืนข้างไอ้อ่าน
โอ้ย
อันนี้ อันนี้ขอพูดเลย อยู่ห้องแต่งตัว
จริง
กูว่าแต่งหน้าทำผมว่า
อ่ะ
ไอ้อ่านเดินผ่านอะไรแม่งยกหมดเลยยกยก
พอไอ้โฟร์อ่ะเราไปอยู่ให้โฟร์ดิ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
นักล่ามทั้งสอง
โชว์กล้ามหน่อย
โฟร์โฟร์โฟร์
ยืนหน่อยหน่อยพี่
โฟร์โฟร์
รีบโชว์เลย
เออ
เฮ้ย อยากอยากตึงกว่าเยอะผมผมสู้ไม่ได้หรอก จริงๆอ่ะ
โหแต่ผมยกไม่อยู่เลยนะ
สู้สู้ไม่ได้หรอก
โอ้โห เฮ้ยเพื่อน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้องน้ำอยู่ไหน ห้องน้ำอยู่ไหน
ดูจริตดูจริต
โอ้โห
สู้สู้พากินไม่ได้หรอกวันนั้นแหละไอ้นักกล้ามอ่ะเอาจริง
เออ
ครับ
สู้พี่ไม่ได้หรอกไอ้ character
อ๋อที่การที่ outing เหรอ
ใช่
สู้ไม่ได้หรอก
ฟีบหมดแล้ว
พี่หมดแล้วฮะ
ก็ตัวพวกมึงขโมยดุ้นกูว่าฟีบแล้ว
เอาพี่อยู่ในวอลเปเปอร์ผมเลยนะตาตึงใจมาก
เออปีหน้านอน อะไรนะ
พี่อยู่ในวอลเปเปอร์ผมเลยผม
ฮะ
พี่อยู่ในวอลเปเปอร์ผมเลย
มึงหลับมึงหลับได้ไงวะเอากูตั้งหน้าจอ
มัน
มึงนอนได้ไงวะ
มันเป็นมันเป็นกำลังใจในการทำงานในทุกๆวันเลยเปิดมาได้ได้เสียงหัวเราะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อกัปตันมีอะไรจะพูดเหรอว่าจะว่าภาษาอีสานเราพูดดิ
เอามันก็ต้องเสียงใสอีกทีนึงตัวน้องครับ
มาชุดเดียว
พี่มอสเป็นไงบ้างสบายดีไหมพี่เป็นไงบ้างขึ้นคอนเสิร์ตครั้งนี้รู้สึกไงบ้าง
โอเค กำลังนึกอยู่
ไอ้พอบอกว่าปีหน้าจะเหมาอิมแพคขึ้นคนเดียวเลยนะ
อะไรนะ
โซโล่คอนเสิร์ต
เออบอกว่าจะ
จริงไหม
อะไรนะโซโล่คอนเสิร์ต
จริง
อ๋อ
แล้วไม่ขายบัตรด้วยคนเดียว
แสดงคนเดียว
ให้คนเดียวแต่คนเดียว
เดี๋ยวจ้างคนดูมาดูอ่ะ อ๋อจ้างคนดูมาดู
โอ้โห
เออปะ
ของ ของจริง
เรา
ไอ้พอมันจ้างคนดูได้
อ่า
เพราะมันเอาเงินจ้างคนดูคนละหมื่นหัวละหมื่นเนี่ยที่บอกอะ
โอ้ โห
วันวันนั้นกูว่างชวนกูด้วย
หัวละหมื่น ไม่เป็นไรดีกว่าให้แม่กับป๊าฟังก็ได้
อ๋อ คืออยากฝากผลงานไหมผมอยากให้พวกพี่แบบว่าแนะนำตัวแบบฝากผลงานแบบสั้นๆทีละ
เออ
อ่า
คนไหมว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่อะไรบ้าง
อ่ะ ว่าไงครับอ่าน ทำไมไม่มีใครได้ยิน
อ้าว
ฝากผลงานหน่อยเพื่อน
ครับครับก็ฝากผลงานด้วยนะครับตอนนี้มีสองเรื่องนะครับรีแวมนะครับวันนี้นะครับสองทุ่มครึ่งนะครับฝากติดต ตามด้วย แล้วก็มูเตเลิฟนะครับ
โอ้โห โอ้เสร็จแล้วก็ดูเลยนะ ไอ้มาร์คไอ้มาร์คไอ้มาร์คมีผล อ๋อเอาพี่มาร์คพี่มาร์ค
โอ้
อ๋อโทษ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 
ก็ฝากด้วยครับอ่าเดี๋ยวมีไลฟ์ TikTok กับแม่ครับฝากดูด้วย วันนี้เดี๋ยวถ่าย TikTok กับแม่แต่ว่าอาจจะถ่ายบ่อยไม่ได้แล้วแต่อารมณ์เขา
แม่
เออถ้าถ้า หนึ่งกับสิบหกนี่จะไม่ค่อยไปถ่ายเขาเลย
อ๋อ รู้เลย
อารมณ์ไม่ค่อยดีน่าจะโดนแล้ว อ่ะก็ฝากด้วยเพิ่งถ่ายจบไปมูเตเลิฟครับครับผมแม่ไม้มวยลำนะครับฝากด้วยครับ
ครับผม เอ่อผมกัปตันพีรวิทย์นะครับ ตอนนี้ก็มูเตเลิฟหมอดูทักครับครับตอนตอนนี้กำลัง on อยู่ครับฝากด้วยนะครับ
นี่
ครับผมของผมก็กำลังจะ on อยู่หนึ่งเรื่องนะครับกับคุณเจมีไนน์นะฮะ
อ่าใช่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 
ก็ฝาก The Dark Knight ด้วยนะครับ on วันที่สิบกันยายนนี้แล้วนะครับ
ครับผมไปช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับผม
ผมแล้วกันครับ ก็ตอนนี้นะครับที่ใกล้จะจบแล้วก็มีจารึกรัตติชานะครับ ก็ทั้งร้องเพลงแล้วก็แสดงด้วยเลยฝากไปฟังเพลงกันด้วยนะคร
ใช่เพลงเพัราะมาก
บ
คืออยากให้ไปดูทุกเพลงของพี่ฟอร์ดคือเพราะมากชอบชอบมาก
ขอบคุณครับ
อ่า
เอ้ยแล้วก็คืออาจจะมีถ้าได้ทำบางอย่างกับเพลงก็ฝากติดตามไว้
อ่า
ไว้ในอนาคตไว้ในอนาคตครับไว้ในอนาคต
อ่า
เฮ้ยมีเนี่ยวงสามคนเนี่ยใช่ไหม
เอ้ย มันอาจจะยังนะ
มีใครบ้างนะพี่ตุ๋ยกับพี่พี่อะไรนะพี่ฟุ๊กใช่ไหม
ปุ๊กกับหลุยใช่ไหม
เราติดตามผมเราติดตามผม
อ่า ได้ได้ลองลองติดตามในอนาคตแล้วกันครับผมขอบคุณนะครับ
พี่บอมอ๋อ โอเค
ครับรู้สึกไงบ้าง
ไหนมินิสตาร์มีอะไรจะขายไหมครับผม มินิสตาร์มีอะไรจะขายไหม
อ่ารู้สึกรู้สึกไงบ้างวันนี้
อ๋อโอเค เอ้ยขอพูดนิดนึงแล้วกัน
อ่าได้ได้ได้
คือ ความรู้สึกคือวันนี้รู้สึกดีใจมากๆที่ที่ได้ขึ้นมาบนเวทีกับทุกคนอีกครั้งเป็นแบบเราก็ครั้งล่าสุดนี่ก็ คือคือผมจำไม่มั่นจำไม่ได้ว่าครั้งล่าสุดอะคือเมื่อไหร่แต่ว่าผมจำได้ว่าแต่ก่อนอะเราไปแฟนมีตกันเป็นสิบที่เลยแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศเดิมๆแต่ว่ามันอบอุ่นเหมือนเดิมแล้วก็ แต่ว่ารอบนี้คนเยอะกว่าเดิมมากเพราะว่าแฟนมีตปกติมันจะไม่เยอะเท่านี้ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจที่เห็นโฟร์ทกับเจมีไนน์เติบโต แล้วก็ดีใจที่เห็นเพื่อนๆทุกคนเติบโตแล้วก็มีความฝันของตัวเองก็ดีใจมากครับ ขอบคุณครับ
ไม่คุณจะมีคุณเพิ่งถ่ายซีรีส์เสร็จไม่ใช่หรอ
น่ารักมาก เออซีรีส์
อะไรนะ
ซีรีส์คุณอะที่ไปตากแดดดำๆอะ
ซีรีส์อะไรนะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวให้เขาพูดความรู้สึกก่อนได้ไหมให้เขาพูดความรู้สึกก่อนได้ไหม
อ่าเตรียมมาเตรียมมาครับก็
ได้ได้ได้
ก็ดีใจมากครับผมที่ได้มาหาน้องๆอีกปีหนึ่งแล้วกันก็ ตลอด สาม ปีเลยก็ปีแรกก็ขึ้น Thailand School Star ครับ ปีที่ สอง น้องๆก็ ชวนไปเล่นละครเวทีครับ แล้วก็ปีนี้ก็มากับ เพื่อนๆแฟนแฟนผมทุกคนครับ ก็ดีใจมากๆครับ ก็รู้สึกว่าน้องๆสองคนก็คู่ควรที่จะได้รับสิ่งนี้จริงๆครับ ก็พวกมึงสองคนเก่งมากครับผม ขอเสียงให้เจมีไนน์โฟร์ทหน่อยครับ เก่งมากจริง
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ไม่แต่ผมพูดจริงๆนะผมรู้สึกว่า คือ คือผมไม่คือผมรู้สึกว่า พวกพี่คือแบบคือเป็นเป็นเพื่อนของผมเลยแล้วก็รู้สึกว่าเป็นครอบครัวผม คือ คือผม คือผมเห็นพี่ทุกวันอะ ไม่คือผมรู้สึกขอบคุณพี่ทุกวันจริงๆเหมือนว่าพี่ ถ้าถ้าไม่ได้พวกพี่อะผมก็ หรือว่าไม่ได้แบบ เจอแฟนคลับเยอะขนาดนี้แล้วก็คนรักเยอะขนาดนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณผมขอบคุณจริงๆไม่รู้จะทำยังไงแล้วขอบคุณ
พวกเรามากอดกันหน่อยมามา
ครับ
กอดกอดกันกอดกัน
ถ้าฝากซีรีส์ก่อนจะได้
เดี๋ยวจะร้องตาม
ไม่ขอความรู้สึกก่อน
เอาไม่กอดกันเลยเหรออะไรนะ
ฮะ
เดี๋ยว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 เรากอดกันเดี๋ยวเรากอดกัน
กอดกอดกันหน่อยดิ ก็ มันก็จะร้องไห้แบบเนี้ย
ไม่ใช่ ไม่แต่สิ่งที่อยากอยากอยากจะพูดก็คือแบบอยากชวนแฟนผมมาครับตอนนั้นก็ประมาณสองเดือนสองเดือนที่แล้วเรารู้ว่าจะมีคอนเสิร์ตครับแล้วก็ตอนนั้นคิดออกเป็นอย่างแรกเลยว่าอยากชวนแฟนผมมาเพราะว่า ผมจำได้ว่าตอนนั้นที่เราจะมี My School President ที่อยู่ในมอครับผมตอนนั้นก็เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของพวกเราแล้วก็เราก็พูดกันว่าตอนจบซีรีส์เนี่ยเราจะมีคอนเสิร์ตกันหรือเปล่าวะ ผมหวังไว้มากๆเลยนะเพราะว่าว่าเราจะมีคอนเสิร์ตกันเพราะว่าซีรีส์เราก็ เกี่ยวกับดนตรีด้วยแล้วก็การที่ได้ทำในพวกนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง checkpoint ของซีรีส์พวกเราแล้วกัน แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ผมรู้สึกโคตรดีใจเลยที่ เรา สามารถเอาแฟนผมมาที่ Impact Arena ได้แล้วครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับ
ครับ ขอพูดนิดนึงความจริงมีสิ่งที่อยากพูด คือ ตั้งแต่ ตั้งแต่เราเล่นแฟนผมเป็นประธานนักเรียนมาครับความจริงก็ อยู่กับเพื่อนๆอาจจะ ไม่ได้พูดอะไรแบบซึ้งๆหรือว่าอะไรอย่างนี้แต่ว่า อยากบอกทุกคนจริงๆครับอยากบอก โฟร์ทครับกัปตัน หอมฟอร์ด จินนี่ครับพี่มาร์ค อั๋นเจมีไนน์ แล้วก็ทุกๆคนนะครับว่า วันที่หนึ่งนี้นะครับ That Summer ผมเจอเจ้าชายบนชายหาดนะครับ
จะเปิดตัว
อีกสองวัน
รอตั้งนานคิดว่าจะซึ้งรอเลย
โอ้ ไม่
ได้ได้ให้
โอ้แล้วตอนแรกตาคุณซึ้งมากจริงๆจริง
ให้ให้
ตาคุณแบบมาเวจริงจังมาก
อยู่กับพวกคุณผมเคยพูดไหมล่ะผมก็ไม่เคยพูดนะ
ตอน
ผมก็เก็บมาพูดที่นี่แหละ
ครับ
ไอ้ตังมึงเอาหนึ่งนาทีกูคืนมาได้ไหม ความรู้สึกที่กูให้ไปเมื่อกี้
เอางี้ซีรีส์ผมเอาที่หนึ่งกันยาย้ำอีกทีหนึ่งยังไม่ได้ on ยังไม่ on กี่โมง teaser teaser official official teaser นะครับผมวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะครับทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม นะครับ YouTube นะครับไปกดดูด้วยนะครับฝากด้วยครับ เพื่อนใครแสดงบ้างพูดไป
อ่าเผื่อใครยังไม่รู้นะครับอ่าได้ซัมเมอร์นะครับอ่าวินนี่ธนวินนะครับ แล้วก็สตางค์กิจของผมนะครับ ผมเป็นเด็กเกาะส่วนคนนี้เขาเป็นเจ้าชายก็ฝากติดตามด้วยครับ
เออไม่ต้องคุยแล้วไม่ต้องขายแล้ว
เออไอ้ไอ้ฟอสมึง
เดี๋ยวคนไปดูเยอะ
มึงเก็บ tie-in เลยกูว่าเยอะ
เออพอแล้วเดี๋ยวร้องเพลงดีกว่ามา
เออร้องเพลงดีกว่า เพลงนี้เป็นเพลงที่ เอ่อผมตั้งใจเลือกมาครับผมเพราะว่าเป็นเพลงที่สื่อสารเกี่ยวกับความเป็นเพื่อนได้ดีมากๆแล้ว เราเนี่ยรักกันมากๆเพราะว่าเราเนี่ยมีแค่เราแล้วก็นายนะครับผม ใครร้องได้ช่วยร้องตามได้นะครับผม